ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ
โอ้ยบ้านนอกนี่มันร้อนจริงเลย
แค่นี้นะคะ
อุ้ยทุเรียน เอว Hi Daddy, where are you? I'm come back.
อ้าวไอ้ลูกชายกลับมาแล้วเหรอเข้ามาในบ้านก่อนสิ
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนา ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย
สวัสดีครับ โดยวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อวัฒนธรรมนะครับ
ดาวสวยดาวรุกดาวเด่นคนเราสวยจากอะไรก็เด่น
ผมโดยวัฒนธรรมที่เราเลือกนั่นก็คือการไหว้นะครับผม
ก็เลยช่วย present ให้เป็นดาวมหาลัย
โดยการไหว้นั้น เป็นการทักทายของชาวไทยเพื่อแสดงความเคารพหรือสักการะด้วยการพนมมือ
เพื่อนๆเยอะนะปลื้มดาวสุดๆเลย
นอกจากนี้ยังแสดงถึงการขอบคุณ การขอโทษการยกย่องหรืออื่นๆตามแต่โอกาส
ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่
การไหว้จะใช้สองมือขึ้นประนมเหมือนดอกบัวตูมไว้ระหว่างอก
มาอยู่บ้านปากกระดกดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่
นิ้วแนบชิดสนิทกัน
บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่
ศอกสองข้างแนบชิดลำตัว และยกขึ้นไหว้ในระดับต่างๆ
ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พลาเชื่อไหม
โดยใช้มือกับใบหน้าเป็นตัวแบ่งระดับ
กินกบกิน
การไหว้ยังคงเป็นธรรมเนียมที่สืบต่อเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
แย้ แมงขนูนแมงกะปมดักแด้กินแม้แต่กุฏิที่อยู่ในกองควาย
กลายเป็นมารยาทพื้นฐานของชาวไทย
อี
สำหรับการทักทายการขอบคุณบางครั้ง
กินเข้าไปได้ไง อะ เดีย
การไหว้ขอโทษเพื่อทำให้ตัวเองนั้นพ้นผิด
หนุ่มๆมีแต่ซุมโลโซเมาเหล้าขาวและโท
การไหว้เป็นการแสดงออกโดยธรรมชาติของมนุษย์เพื่อแสดงความรักและความเคารพต่อกัน
ไม่เหมือนหนุ่มมกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่ ลูกพูดฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสตริงโฟร์มดกอล์ฟไม
วัฒนธรรมการไหว้ของไทยมีมาแต่เมื่อไหร่นั้น ไม่สามารถปรากฏหลักฐานได้
อยากไปเมืองทองธานี
คาด ว่าน่าจะรับมาจากอารยธรรมอินเดียผ่านทางศาสนาฮินดูและพุทธ
โดคาเดมี่แฟนตาเซีย ก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปอยฝ้ายคัมมอนลูกเพเนี้ย
ซึ่ง มีประนมมือเช่นเดียวกันนี้มาตั้งแต่
หวานลังหวานลัง
สี่พัน ปีก่อน มีหลักฐานทางโบราณคดีเป็นรูปคนพนมมือบนหินชนวนจากวัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย และตุ๊กตาสังคโลก เป็นรูปผู้ชายนั่งพนมมือ แสดงให้เห็นว่าคนไทยรู้จักการไหว้มาช้านานแล้ว แต่เดิมคนไทยจะทักทายคำพูดต่างๆ ร่วมไปด้วย เช่น สบายดีหรือ ไปไหนมา หรือกินข้าวมาหรือยัง ทว่าความหมายบ่งไปในเชิงสู่รู้ ฟังดูไม่เหมาะสมนัก
เซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์เซเว่นคือโลกที่บ้านหนองใหญ่
จนกระทั่งพระยาอุปกิตศิลปสารหรือนิ่มกาญจนาชีวะ
มีแต่ตลาดนัดของถมไร้รสนิยมดาวรับไม่ได้
เป็นผู้ริเริ่มการทักทายด้วยคำว่าสวัสดี
เสื้อยืดตัวร้อยเก้าเก้าไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไง
เป็นคำทักทายทั้งเมื่อพบหน้าและจาก
เคยเดินเล่นแถวสวนคอยต้องมาเดินใต้ต้นแลกวัวแลกควาย
กันใช้กันในหมู่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คิดมาซื้อโคตรสวยคิดถึงสังคมหรูๆตอนที่ดาวเรียนอยู่เป็นดาวมหาลัย
เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ต่อมาในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงคราม หรือแปลกพิบูลสงคราม
เจอสังคมบ้านนอกบ้านนอกเงี้ยดาวปรับตัวไม่ทันนะ
เป็นนาย กรัฐมนตรีได้ประกาศให้ใช้คำว่า
ไปนาใส่เกิบส้น สูงตกคนาไงท้องดาวนั่งร้องไห้
สวัสดีเป็นคำทักทายเมื่อพ.ศ.
สะเอวต่ำสายเหยียบเกี่ยวข้าวไว้หนักไว้เท้ายืนน้ำไหลๆ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งคำทักทายนี้จะถูกใช้
คุณแม่พานั่งรถอีแต๊กหัวสั่นดอกแดกกลับถึงบ้านเป็นไข้
พูดประกอบการไหว้อย่างไรก็ตามคำว่าสวัสดีถือเป็นวาจาอันเป็นมงคลที่มีมาช้านาน
อยู่มหาลัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็น pretty เป็นพรีเซนเตอร์ให้มาเป็นแฟน
ดังปรากฏในจารึกยุค
ดาวมันไม่ใช่
อาณาจักรตามพอลิง เมื่อ พ.ศ. สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นอกจากหลักฐานจากภาคใต้แล้ว ศิลาจารึกจากภาคเหนือและภาคอีสาน
ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกคอกนาอยากแกงปลาร้าและกลิ่น
ก็มีการใช้คำว่าสวัสดีเพราะเป็นถ้อยคำมงคลในศาสนา
สวัสดีค่ะ
โพ
Daddy เป็นยังไงบ้างคะ
ดาวเบื่อชีวิตคันทรีอยากไปอยู่ city เป็นดาวมหาลัย
พ่อก็สบายดีลูกอันนี้เองไปอาบน้ำมาแล้วเหรอ
อย่างหนูมันต้องอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
กรุงเทพถึงจะตรงคอนเซ็ปต์ที่ดาวตั้งไว้อะ
เนี่ยนะช่วงนี้อะก็แถวบ้านเราอ่ะมันก็แล้งนะลูกเอ้ย มันไม่ค่อยมีฝนตกเท่าไหร่ผลผลิตได้มันก็ไม่ค่อยงอกงามเท่าไหร่นะ อืม แต่ว่าเองมาช่วงนี้อะก็ดีแล้ว เพราะว่าเขาจะจัดประเพณีแห่นางแมว
ลุงลุงอยู่เพื่อนบ่
อยู่
เออลุงลุงเขาซีห่วมแห่นางแมวกันแล้วเฝ้าๆไปเด้ออ้าวปีนี้ลูกชายลุงก็มานำบ่สวัสดีครับอายกิตติศักดิ์พ่อหนูชื่อคิตตี้
เออ เอิ้นมันว่าคิตตี้ละกันเด้อมันบ่ชอบชื่อกิตติศักดิ์
อ๋อครับอายคิตตี้
เรียกเอื้อยสิ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ เอื้อยคิตตี้
เออ
เฝ้าๆไปเด้อลุงไปก่อนเด้อ
เออ เดี๋ยวฝ้าวไป
ไปไปแล้วเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะคุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
เออ
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัยดาวสวยดาวรัดดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่นก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยเพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ สอบแล้วแม่เรียกตัวกลับมาที่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ไปอยู่บ้านตากระดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พาเชื่อไหม
อ้าวพ่อคะทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แมวจริงแล้วคะทำไมถึงใช้เป็นตุ๊กตาแทนล่ะ
กินตดกินอื่นกินแย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่ะมันก็ถ้าเราใช้แมวจริงมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์เราก็ใช้ตุ๊กตาแทนว่ามันก็แมวเหมือนกันอ่ะ
แมงกินูนแมงกะป่องดักแด้กินแม้แต่กุจี ที่อยู่ในกองขี้ควาย กินเข้าไปได้ไง
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
อะ เอีย หนุ่มๆมีแต่ ซุมโลโซเมาเหล้าขาวและโทซิ่งมอ
นะคะ เป็นวิธีการขอฝนโดยใช้แมวตามความเชื่อพื้นบ้านที่มีการจัดขึ้นในช่วงเวลาหน้าแล้งนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคม สามารถพบได้ทั่วประเทศเลยค่ะ กัมพูชา ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็พบเช่นเดียวกันค่ะ ในประเทศไทยนะคะ พิธีแห่นางแมวเนี่ยเป็นพิธีขอฝนที่ชาวนาเนี่ย ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนิยมทำกันมากที่สุดเลยค่ะ แมวมี อ่าสีสว่างหรือแมวดำเนี่ยก็จะถูกนำมาใส่ตะกร้านะคะดังภาพแบบนี้เลย ก็จะเป็นคิตตี้เนาะแต่ว่าเป็นสีขาวความจริงเป็นสีสว่างอ่ะแล้วก็จะมีไม้หวายที่ปิดเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้แมวเนี่ยหลบหนีไป แมวที่มีสีคล้ายเมฆสีดำเนี่ยจะถูกเลือกเพราะว่าเป็นแมวที่แบบว่านำโชคลาภตะกร้า นี่ก็จะแขวนไว้ที่เสาไม้นะคะ แล้วก็จะมีไม้ไผ่ มีคนหามสองคนคอยถืออยู่ พิธีเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยผู้สูงอายุในกลุ่มนะคะ จะขอให้แมวเนี่ยนำฝนมาสู่แผ่นดินหลังจากนั้นก็ก็จะมีขบวนพร้อมวงดนตรีจะเดินผ่านถนนนะคะ แล้วก็หมู่บ้านเนี่ยจะมีผู้คนมากมายยืนดูเลยล่ะค่ะ แล้วก็จะมีการสาดน้ำนะคะ ลงบนแมว ขบวนแห่นางแมวเนี่ยขึ้นเมื่อฝนแล้งจนกลายเป็นปัญหาสำหรับชาวนา ขบวนการแห่นางแมวมีความคึกคืนและมีชีวิตชีวาเหมือนกับการเต้นรำ แบบตะร็อกเลยล่ะค่ะ โดยมีวงดนตรีที่ประกอบด้วยวงกลอง คล้อง ฉิง กรับเพื่อพร้อมกับการร้องเพลงเนื้อร้องจะคล้ายเคียงกับเพลงโบราณที่แปลได้ว่า ฝนเอ๋ย ฝนจงตกลงมา เรามีน้อยนักในปีนี้หากไม่มีฝนข้าวของเราจะตายค่ะ
Daddy ค่ะหนูมีของจากกรุงเทพมาฝากด้วยล่ะค่ะคุณพ่อต้องชอบแน่
อะไร
ๆผ้าขาวม้าไงคะ
แต่พ่อมีอยู่แล้วนะ
ฉัน เปลี่ยนบ้างค่ะพ่ออันเก่าของพ่ออะมันแบบมันเริ่มเก่าแล้วอาจจะราขึ้นอะไรอย่างนี้เปลี่ยนใหม่บ้าง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาไปใช้นะถ้าอันเก่ามันขาด
ค่ะ
อืม อันนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นภูมิปัญญานะคะ คือผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าเนี่ยจะเป็นผ้าสารพัดประโยชน์เลยนะคะ ที่คนไทยเนี่ยนำมาใช้ตั้งแต่โบราณเลยค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ใช้นะคะก็จะเป็นเพศชายค่ะ ก็คือเขาจะเอามานุ่งอาบน้ำนะคะ เช็ดตัวหรือว่าคลุมหัวกันแดดหรือว่าจะมาทำเปลค่ะ แล้วก็ บางครั้งนะคะเขาก็จะเรียกว่าผ้าเคียนเอวค่ะ เขาก็ผู้ชายนะคะก็จะพาดผ้าขาวม้าไว้ตรงบ่านะคะ ผ้าขาวม้าเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นผ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้เป็นลายนะคะ กว้างประมาณสองศอกนะคะ ยาวประมาณสามถึงสี่ศอกค่ะ เป็นผ้าสำหรับ ผู้ชายใช้นุ่งแบบลำลองนะคะ ความกว้างนะคะก็จะเท่ากับระยะจากเอวถึงหน้าแข้งนะคะ ความยาวก็จะเท่ากับระยะพันรอบตัวค่ะ แล้วเหลือเศษอีกเล็กน้อยนะคะ โดยมากก็จะทอเป็นลายตารางเล็กๆค่ะ นี้ <coughs> นิยมใช้ได้หลายสีนะคะ อย่างไรก็ตามผ้าสีเดียวที่มีขนาดเท่ากับผ้าขาวม้าลายตารางหมากรุก ผ้าขาวม้าในประเทศไทยมีชื่อเรียกแตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับ
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นมหก
ท้องถิ่นค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ซึ่งคำว่าผ้าขาวม้านะคะ
คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
เป็นภาษาของภาคกลางค่ะ ส่วนใหญ่ใน ภาคอีสานเนี่ยบางแห่งเขาก็จะเรียกว่าผ้าแพรค่ะ
มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย
ซึ่งมักจะ
ดาวสวยดาวรักดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่น
ใช้ เครื่องทอนะคะเรียกว่ากี่ค่ะ
ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย
แล้วก็จะทอเป็น เครื่องทอนะคะ มีความยาวประมาณ
เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลย
ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยค่ะ ต่อการทอในแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็จะตัดแบ่งเนี่ยออกเป็นผืนผืนละหนึ่งวานะคะหรือว่าประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ มาอยู่บ้านกลางงานดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่
ดังนั้นในบางท้องถิ่นนะคะ จึงเรียก ผ้าแพรวาค่ะ
บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากากา
แล้วก็ เรียกตามความยาวของผ้าแต่ละผืนค่ะ
ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พาเชื่อเรอ
<coughs> สีและลวดลายของ ผ้าขาวม้าเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ
กินกบกินอึ่งกินแย้ แมงกินูนแมงกิปมดักแด้กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควาย
ไปตามความนิยมของแต่ละท้องถิ่นค่ะโดยทางภาคกลางเนี่ยผ้าขาวม้าก็จะมีลวดลายนะคะเป็นลายสก๊อตค่ะ
อืม กินเข้าไปได้ไง อ่ะ
แล้วก็ในภาคอีสานนะคะ ก็จะเป็นลายแบบปลาเล็กๆค่ะ
หนุ่มๆมีแต่ส่งแต่แซวมองว่าเขาว่าเธอซิ่งมอเตอร์ไซค์
<coughs> คำว่าผ้าขาวม้านะคะ มาจากภาษาภาษาเปอร์เซียค่ะ
ไม่เหมือนหนุ่มมกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่
ก็คือคำว่า กะมันบันค่ะ
ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสตริงโฟมดก๊อกมัน
โดยกะมันนะคะแปลว่าเอวค่ะ แล้วก็บันนะคะแปลว่าพันค่ะแปลรวมกันได้ว่าผ้าพันเอวนั่นเองค่ะ
อยากไปเมืองทองธานี ดูอะคาเดมี่แฟนตาเซีย ก็มีแต่สีสันและเพ้อเพอเซ่อคำว่ารักเธอเนี่ยเหมือนยากเหมือนลม
จริงเหรอ
บ๊ายบายนะคะ Daddy
บ๊ายบายกิตติศักดิ์เอ้ยคิตตี้ลูกพ่อ เออบายบายคิตติศักดิ์เอ้ยคิตตี้ลูกพ่อ
เซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์เซเว่นบิ๊กซีไม่มีที่บ้านหนองใหญ่ มีแต่ตลาด